สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหญิงดาพาชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
สีขาวพี่ไม่ต้องใส่นะเออมีมีบางคนมาบอกไม่ต้องใส่นะ
ต่อไปนี้ใส่ได้แล้ว
สีขาวพี่ไม่ต้องใส่นะสีขาวไม่ต้องใส่มันเปลืองมากเออเพราะว่าผมเป็นคนเหงื่อเยอะไงครับแล้วทีนี้เรามีแป้งแต่งหน้าเวลาร้องเพลงมันก็ไหลมาแล้วเหงื่อเค็มๆก็จะติดอยู่ตรง
<laughs> เออ แป้งแป้งใช่ เอาอยู่เอาอยู่ผงซักฟอกพี่เอาอยู่ใช่ค่ะ
เอาอยู่ไหมฮะอันนี้ก็มองมองอยู่นี่
เดี๋ยวได้เสื้อใหม่ค่ะ อ่า
อืม
เดี๋ยวพี่ขอค่อยๆดูนิดนึงนะคะ ว่ามันเริ่มออกหรือยัง
เออมีคนบอก สองกล่องฮะ ฮะ
ยกลังวสัน
เออ ยกล่างเออมือจีว่ายกล่างเนาะ
<laughs>
<laughs> มีม
อ่านี่นะคะคราบก็หลุดนะคะหลุดหลุด
หลุดหลุดหลุดไม่ได้ขยี้เลยนะเมื่อกี้อะ
ไม่ได้ขยี้แต่ว่าถามว่าเนี่ยมันก็จะยังมีเหลือนิดหน่อย
เอาขยี้หน่อยครับ
ใช่ อ่าเราสามารถขยี้ได้
ขยี้หน่อย เดี๋ยวผมลองก็ได้ครับเดี๋ยวผมลองก็ได้
อ่าเอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ
เออเผื่อต่อไปแบบมีครอบครัวต้องทำหน้าที่ซักเสื้อผ้า
อ่าต้องทำแล้วล่ะต้องทำแล้วล่ะ
ให้ภรรยาทำงานเออเราก็ทำงาน
<laughs> คืออยู่คืออยู่
เอามันมันมันออกดินี่ ออกอีหลีครับ
<laughs>
เอ้ย
ออกไหมคะ
ออกออกครับออกมีซูมไหมฮะต้องซูม ต้องปีนผิวออกมาดิ
<laughs>
เข้าใจครับมาปีนบ่
เออ
นี่ฮะ
อยากซื้ออยากซื้อซื้อได้ที่ไหนนะคะ
นี่นี่นี่ครับเดี๋ยวผมทดสอบแล้ว
เดี๋ยวแจ้งนะคะ
ผมสนับสนุนในการซื้อของลูกบ้านทุกคนครับ
เดี๋ยวทำให้ดู อ่า
แล้ววันนี้มีแจกด้วยนะอย่าเพิ่งไปไหนอย่าเพิ่งไปไหน
มีแจกด้วยอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ อยู่กัน สามพัน บ้านอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ เพราะว่าสินค้ามิสซิสว้าวว้าวทุกตัว แล้วสินค้าที่เราจะแจกก็ว้าวเช่นกันค่ะ
ผมการันตีว่าว้าวนะ
ใช่ค่ะ
สองชิ้นเนี่ยที่ผ่านมานี่คือผมการันตีเลยว่ามันว้าว ว้าวจริง โอ้โอ้โอ้
อ๋อมีมีคำถามถามว่าแช่เสื้อนักเรียน ตรงชื่อที่ปักสีจะออกไหมไม่ออกค่ะ ไม่ออกนะคะ
ไม่ออกไม่ออกครับผม เอามันออกจริง
ตามห้างมีขายไหมคะไม่มีขายตามห้าง
อันนี้คือไลฟ์สดนะครับไม่ใช่ทำคลิป อะไรนะครับ
<laughs> เขาถามว่าตามห้างมีขายไหมไม่มีขายตามห้างนะคะ มีขายผ่านออนไลน์นะคะ ผ่านตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะคะ
add ไลน์
ซักผ้าสีได้ไหมคะ ผ้าสีซักได้นะคะ ยิ่งผ้าสีเนี่ยก็จะได้ผ้าสดขึ้นกว่าเดิมอีกนะคะ
สีไม่ซีด
สีไม่ซีด เคยมีเคยมีตัวแทนจำหน่ายอะค่ะ เอ่อเอาไปแช่ชุดนักเรียนลูก สี่ปีละผ้าหมองมาก พอเอาไปแช่เหมือนได้เสื้อตัวใหม่เลย
ทุกคนอันนี้คือผมขยี้แล้ว
โอ้โห โอ้โห
ผมขยี้แล้ว
ขยี้แล้ว เหมือนตัวเมื่อกี้ที่ยังไม่ได้ใส่ใช่ไหม
เสื้อน้องหงสะอาดแล้ว
รสไหมคะ
อืม
พ่อเป็นตัวแทนขายเลยค่ะ
อืมเด้ เห็นไหมครับ